ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณปากทางเข้าน้ำตกภูละออนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ คือทางไปน้ำตกภูละออนะครับคุณผู้ชมน้ำตกภูละออจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้ผมได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับคุณผู้ชม น้ำตกภูละออนะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียงซ่าซ่าแล้วครับคุณผู้ชมอ่ะไปดูกันครับผมก็มาถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ นี่คือน้ำตกภูละออนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ มีน้ำไหลผ่านนะครับนี่ครับ อ่านี่นะครับไหลผ่าน ลงไปข้างล่างนะครับ สวยงามทีเดียวครับคุณผู้ชม น้ำตกภูละออจังหวัดศรีสะเกษ น้ำตกภูละออนะครับ จังหวัดศรีสะเกษ ครับสวยงามทีเดียวครับ นี่คือน้ำตกภูละออ ที่นี่คือน้ำตกภูละออจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่นี่คือน้ำตกภูละออนะครับคุณผู้ชม น้ำตกภูละออจังหวัดศรีสะเกษนะครับ